สวัสดีค่ะ อิงนะคะ จากช่อง Ingkykkm ค่ะ แล้ววันนี้นะคะทุกคนอิงก็จะไปฉีดวัคซีนไฟเซอร์เข็มที่ 2 นะคะ แล้วก็ในที่สุดเราก็จะได้ fully vaccinated with Pfizer นะคะทุกคน แล้วเราก็จะได้ไปโรงเรียนกันสักที ซึ่งมันก็เป็นม.ปลายเทอมสุดท้ายของอิงแล้วนะคะทุกคน เวลาผ่านไปเร็วมากๆเอาเป็นว่าวันนี้นะคะก็เดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศการฉีดวัคซีนไปเจอเพื่อนๆนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะมาอัปเดตอาการให้ฟังนะคะ ว่าหลังจากฉีดวัคซีนเข็ม 2 แล้วเนี่ย อาการเป็นยังไงอะไรบ้างนะคะ เพราะฉะนั้นก็ไปกันเลย ชุดพละที่เรารักนะคะ
Chasing the bag, I'm racing the clock. Look at them flock, watching them flop.
Let's go, let's go. สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ โอ๊ยเข้ามาค่ะชาดา ตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่กันที่ร้านอะไรค่ะ
เหมือน tie-in นะ
เออ
ค่ะ
เราไม่ tie-in แล้ว
ร้านแกงกะหรี่ชื่อดังแห่งหนึ่ง
ข้าวด้วยสิ
ข้าวแกงกะหรี่ชื่อดังแห่ง
ว้าว ว้าว ตอนนี้นะคะเราก็มากินข้าวก่อนนะคะ เดี๋ยวเราค่อยไปฉีดวัคซีนกันนะคะจำใช่ไหมคะ
ตอนบ่ายโมงค่ะ
คราวที่แล้วฉีดเข็มหนึ่งไปมีอาการอะไรไหมคะ
ปวดแขนและปวดใจ ก็ไม่มีค่ะแค่ปวดแขนแล้วก็ง่วงๆนิดนึงแต่ก็ง่วงทุกวันอยู่แล้ว
อะไรโง่ๆทุกวัน
ง่วงง่วง
อ๋อง่วงขอไปกินข้าวก่อนนะคะทุกคน Don't keep me down. Don't keep me down. มีเริ่มแล้ว เริ่มแล้ว ตอนนี้นะคะเราก็เข้ามาอยู่ในฮอลล์แล้วนะคะ เห็นจีรันเพื่อนรักไหม คนเยอะมาก ตอนนี้เราก็เข้ามาข้างในกันแล้วนะคะทุกคน อันนี้เป็นแบบจุดที่รอลงทะเบียนนะคะ อันนี้เขากำลังลงทะเบียนอยู่นะคะ อันนี้เป็นสเต็ปรอฉีดแล้วนะคะทุกท่าน
ไม่ได้แต่งตาขนาดนั้นนะ
เมย์ชอบมาก อย่าลืมนะคะ สวัสดีค่ะ ชื่ออิมค่ะ ฉีดหรือยังคะ ยัง
โสดหรือเปล่าคะ
เราจะโดนเข็มเจาะแล้วจ้า กันกมลโชครัตน์14 พค 47ค่ะ เจ็บนิดนึงนะคะ แล้วค่ะ ไม่มีใครมีแขนให้ดูเลยค่ะ เพราะว่าปิดแขนเรียบร้อย ปวดไหมคะบางใส
นิดนึงค่ะนิดนึงค่ะ
คุณล่ะคะ ไม่ปวด ไม่ปวดเลย
ตอนนี้
แต่อีกสักพักอิงว่าน่าจะปวดแขนนะคะ
สบายแล้วค่ะ
ตอนนี้เรากำลังจะต้องไปรอสังเกตอาการ 30 นาทีนะคะ
มันไม่ดีอะ
เป็นไงบ้างคะเมจิ
ไม่เจ็บเลยค่ะ
ไปสังเกตอาการกันเถอะทุกท่าน
ฉันไม่น่าดูตอนที่เขาฉีดคนอื่นเลยอะฉันเพิ่งเห็นว่าเข็มมันยาวอะ
ตอนนี้นะคะก็เรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนก็เดี๋ยวนั่งรอดูอาการแป๊บหนึ่งแล้วก็เสร็จแล้วกลับบ้านได้แล้ว เสร็จแล้วนะทุกคน
เสร็จแล้วค่ะ
เรากำลังจะไปหาอะไรกินกันนะคะ นี่อยู่บันไดเลื่อนนะคะ แล้วก็ ค่อนข้างอายเล็กน้อยแต่ไม่เป็นไร <laughs> ตอนนี้นะคะทุกคนก็นั่งโง่ๆอยู่ที่เลอเตานะคะ เนื่องจากกำลังรอดูหนังรอบบ่าย 3:45แล้ววัคซีนรอบนี้คือเขารันคิวเร็วมาก มากแบบมากๆ ก็คือ เข้าไปประมาณ 40 นาทีก็คือเสร็จออกมาจบเลยเร็วมาก แล้วอิงก็เลยกะเวลาดูหนังพลาด และตอนนี้ก็ว่างนะคะ เกือบ2ชั่วโมง ก็เลยมาหาอะไรกินนะคะ
นิดนึง
กูไม่ไหวแล้ว
เรามีสมาชิกใหม่แล้วนะครับ
อันนี้คือมึงทำอะไรเนี่ย
ไทย vlog
อ๋อสวัสดีครับ
Chasing the bag, I'm racing the clock. Look at them block, watching them block. Used to see this in my sleep. When I ain't had shit but my thoughts in the cot, I really was lost. Now I'm
เราก็ไม่ต้องมานั่งอยู่ใต้กวินมัน
นั่งไหนดีวะ
ทุกคนคะเมื่อกี้ซื้อบัตรผิดไปด้วยอ่ะ <gasps> อิงซื้อบัตรของวันเมื่อวานไปอ่ะเราต้องเสียเงินไป1,280 บาทเพราะอิงซื้อบัตรผิดอ่ะ
บอกเพื่อนเพิ่ม
ไหนกล้องอยู่ไหนวะ
โอเคค่ะ ก็ตอนนี้นะคะก็กลับมาอยู่ที่บ้านแล้วเรียบร้อยนะคะ หลังจากสิ้นสุดวันที่ยาวนานนะคะ ทั้งแบบไปกินข้าวดูหนัง เจอเพื่อนๆ แล้วก็ที่สำคัญก็คือไปฉีดวัคซีนนะคะ ในที่สุดเราก็ fully vaccinated with mRNA สักทีนะคะทุกคน ก็ต้องมารอดูอีกทีนะคะ ว่าวันที่ 15 นี้จะได้ไปโรงเรียนไหม เพราะพรุ่งนี้คือ 1 พย.เขาจะเปิดประเทศ อาการของอิงนะคะ หลังจากฉีดมาประมาณ 10 กว่าชั่วโมงนะคะ ก็คือนอกจากปวดแขนนิดหน่อยรู้สึกแบบแขนอ่อนแรง แล้วก็มึนหัวนะคะ ก็นอกจากนี้ก็ยังไม่มีอาการอะไรนะคะ แต่อิงคิดว่าอาจจะต้องรอดูพรุ่งนี้อีกทีค่ะ ก็คลิปนี้นะคะก็ประมาณนี้นะคะเรียกว่าเป็นคลิปสั้นๆ พาไปดูบรรยากาศตอนฉีดวัคซีนแล้วกันนะคะ ก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามาดู ก็อิงไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย